เปิดตัวผู้ประกาศข่าว ทุบโต๊ะข่าวอมรินทร์คนใหม่แทนพุทธอภิวรรณเรียกได้ว่าหลังจากลาออกจากรายการทุบโต๊ะข่าวอมรินทร์ทีวีสำหรับพุทธอภิวรรณล่าสุดก็สิ้นสุดการรอคอยหลังเฮียฮ้อสุรชัยเชษฐ์โชติศักดิ์ผู้บริหาร RS และช่อง 8 ออกมาโพสต์ผ่านทวิตเตอร์ ร่วมเฟรมกับพุทธอภิวรรณขณะที่อยู่ที่บริษัท RS Group ระบุว่ายินดีต้อนรับผอ.ข่าวช่อง 8 คนใหม่คุณพุทธอภิวรรณจะมาสร้างปรากฏการณ์ข่าวช่อง 8 ทางหน้าจอและออนไลน์พบกันเร็วนี้สนุกแน่นอนและต่อมาทางด้านผู้ประกาศข่าวพุทธอภิวรรณองค์พระบารมีลาออกจากรายการทุบโต๊ะข่าวทางอมรินทร์ทีวีไปนั่งตำแหน่งผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายข่าวและผู้ประกาศข่าวสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 รายการทุบโต๊ะข่าวทางอมรินทร์ทีวีเปิดตัวผู้ประกาศคนใหม่พิธีกรนักแสดงมากฝีมือวิลลี่แม็กอินทอชที่มาพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นำเสนอข่าวรูปแบบใหม่เปลี่ยนการเล่าข่าวให้สนุกมากยิ่งขึ้นโดยรูปแบบจากนี้ไปการดูข่าวของคุณจะเปลี่ยนไปพร้อมอรรถรสครั้งใหม่ข่าวดูสนุกเข้มข้นบนความจริงโดยวิลลี่แม็กอินทอชรายงานข่าวสถานการณ์เหตุบ้านการเมืองและสังคมทุบทุกกระแสร้อนนั่งเก้าอี้ผู้ประกาศข่าวรายการทุบโต๊ะข่าวแบบเต็มรูปแบบถือเป็นผลงานชิ้นใหม่บทบาทล่าสุดที่น่าจับตามองอย่างแรงในฐานะผู้ประกาศคนใหม่ของวงการสื่อเรียกได้ว่างานนี้ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงบทบาทใหม่ของวิลลี่ผู้ประกาศข่าวป้ายแดงขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิวส์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ